ครับสวัสดีครับ ครับผมจิมสุรเดช จิมมี่ทีวีนะครับ ผมไปหยิบหนังสือเล่มหนึ่งนะซึ่งเคยอ่านตั้งแต่ปี 2550 นะครับ เมื่อ 15 ปีที่แล้วนะฮะ ผมไปเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ เล่มนี้นะครับ ครับ เขียนโดย เซอร์ริชาร์ด แบรนสันนะฮะ เป็นเจ้าของสายการบิน แอตแลนติก เวอร์จินแอตแลนติกนะครับ แล้วก็ทำอะไรหลาย ๆ อย่างที่คนอื่นคิดว่าไม่น่าเกิดเขาสามารถทำได้นะครับ ผมไปดูในบทที่2ที่ผมเคยอ่านนะเขาเน้นครับว่า ทำธุรกิจต้องสนุก ถ้าไม่สนุกให้เลิกครับ ผมเคยผ่านมาแล้วเคยฝืนก็ได้รับบทเรียนนะ บทเรียนราคาแพงเลยนะครับ เพราะนั้นใครที่กำลังทำธุรกิจอยู่หรือทำงานอะไรอยู่ แล้วถ้ามันไม่สนุกเนี่ยฮะให้รีบครับ พูดว่า I have fun ก็ have money นะครับ ถ้าไม่สนุกให้ move on นะให้เปลี่ยนนะครับ เลยอยากจะบอกไว้ว่าต้องสนุกนะครับ ถ้าไม่สนุกให้เปลี่ยนนะครับ ครับจาก แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมจิมสุรเดช จิมมี่ทีวี ไปแล้วครับ